อาคุณโจนี่จ่ายบิลค่าน้ำทุกเดือนไหม
หักผ่านธนาคารจ้ะ
อ้าวคุณเนี่ยหักผ่านธนาคารไม่มีปัญหาแต่ว่าแม่ค้าคนนี้อยู่โคราชอยู่ที่บัวใหญ่คุณผู้ชมครับปรากฏว่าบิลค่าน้ำมาทีเดียวสองปีครั้ง
เออ โอ้โฮ
สองปีครั้งดีดีดีชี้ให้ดูเลยว่าแต่ละเดือนเนี่ยฉันใช้เท่าไหร่สองปีครั้ง
เฮ้ย อันนี้ แล้วมันไม่เยอะเหรอ?
เรียกเยอะเธอจ่ายไม่ไหวหรอกเพราะว่าถ้าดูตามบิลเนี่ยคุณผู้ชมครับจะต้องจ่าย
เออ เออ
หนึ่งหมื่น กว่าบาท
โอ๊ย เสีย จ่ายค่าน้ำก้อนละเป็นหมื่น ขอ ขอ ขอยอมจ่ายเป็นรายเดือนดีกว่า
ก็แม่ค้าบอกฉันจะเอาเงินจากไหนมาเป็นหมื่นนี่เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งที่บัวใหญ่มาร้องขอความเป็นธรรมกับนักข่าวของเรานะครับเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่กองการประปาเทศบาลเมืองบัวใหญ่ที่โคราชเอาใบแจ้งหนี้ค่าน้ำประปามาให้คุณป้าติดหนี้ตั้งแต่ปี
นั่นน่ะสิ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมดูฮะตั้งแต่มกรามา
โอ้โฮ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า
โอ้โฮ
บาท
อื้อฮือ
แล้วประโยคสุดท้ายขีดเส้นตายต้องจ่ายให้เทศบาลเมืองบัวใหญ่ภายในเจ็ดวัน
เพราะว่าเราผ่อนผันให้คุณมาแล้ว
โอ้โห
สอง ปี
แหมใช้อย่างนี้ก็ไม่ถูกนะถูกคุณผู้ชมคุณป้าบอกว่าตัวเองเนี่ยมาเปิดห้องแถวขายอาหารตามสั่งก็ใช้น้ำล้างจงล้างจานซักพงซักผ้าแรกๆตอนมาอยู่แรกๆมีพนักงานเทศบาลเมืองบัวใหญ่เนี่ยมาจดมิเตอร์และก็เก็บค่าน้ำประปาทุกเดือนมันก็เป็นปกติแต่สองปีที่ผ่านมาไม่มีคนมาเก็บและมาจดมิเตอร์
ไม่ไหวนะเออ ครับ เออ อา เฮ้ย ครับ
เธองงมากไม่เป็นไรเธอก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่เทศบาลเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปจ่ายค่าน้ำประปาเองที่ตลาด
ฮึ
เอาอะไรไปจ่ายก่อน
เออ
จะรู้ไหมว่าแต่ละเดือนฉันใช้น้ำเท่าไหร่จดมิเตอร์กี่บาท
จริง ๆ มันต้องมีใบแจ้งหนี้เนาะ
ถูกต้องเธอบอกฉันจะไปจ่ายยังไงบอกไปจ่ายตลาดไปจ่ายที่ตลาดฉันก็งงและสุดท้ายเทศบาลไม่เคยมาเก็บเลยเป็นระยะเวลาสองปี
อืม ครับ เออ ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยมาเก็บทีเดียวสองปีหมื่นกว่าบาทตกใจช็อกครับเพราะเธอบอกแม่ค้าขายขายอาหารตามสั่งคุณผู้ชมไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายทีเดียวเลยคือเอาพูดง่ายๆนะตอนนี้ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
เพราะว่าเราใช้
อืม
ย้ายไปอยู่ที่อื่นดีกว่าครับ
เราก็ต้องเราเขาบอกว่าพี่อยู่นอกเขตไง
เขาเขาจะมาตัดอย่างเดียวเลย
เพราะว่าเราไม่ไปจ่ายไง อันนี้พี่ไปจ่ายไว้สองพันใช่ไหมยายนี่ไปจ่ายไว้พันหนึ่งว่าจ่ายพันหนึ่งมันน้อยเขาก็ส่งคนมาจะตัด วันนั้นแกก็ไปหายายสุเนศก็ไม่เจอ เนี่ย อาทิตย์นี้แหละเดี๋ยวออกมาอีก
อ่า
ตัดเดี๋ยวต้องหาเงินไปจ่ายก่อน
ตั้งสองปีครั้งหนึ่งมันจะมันจะไหวเหรอ
พี่จะย้ายกลับไปอยู่ประไทยก็อย่างนี้แหละ
อ่า
บ้านพี่ไม่มีแบบนี้
ใช่บ้านพี่บอกบ้านฉันไม่มีแบบนี้
บ้านคนอื่นก็ไม่มีหรอกครับ
บ้านคนอื่นก็ไม่มีและปัญหามันเกิดจากอะไรสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบัวใหญ่บอกก่อนหน้านี้มันเคยมีปัญหาเจ้าหน้าที่ทุจริต
อา
แอบเก็บเงินค่าน้ำของชาวบ้านแล้วเข้ากระเป๋าตัวเอง
อา
ไม่ได้เข้าสู่ระบบการประปาเลยเทศบาลรู้อ้าวไล่ออกไล่ออกรับพนักงานใหม่มาแต่ไม่รู้คนใหม่ทำงานบกพร่องหรือเปล่าทำให้เกิดบิลตกค้างนานสองปีโอ้โหมันเยอะไปอ่ะ
จริง ๆ กลายเป็นว่า ความเดือดร้อนก็เลยตกไปที่ชาวบ้านเลยนะ
คือช่วงนี้มันเยอะไปแล้วไงค่าน้ำมันเป็นปีแล้ว
ถูกต้องและโดยปกติเนี่ยถ้าค้างเกินสามเดือนเนี่ย
ที่จริงถ้าบริสุทธิ์ใจอ่ะสามเดือนเนี่ยมาเตือนเราถ้าไม่ไปจ่ายจะตัดนะเราก็จะได้หาเงินไปจ่ายใช่ไหม
เทศบาลต้องไปแจ้งเตือนกับชาวบ้านแล้วนะครับ
ไปแล้วยังครับท่าน
ก็มีการให้ออก
โอ้ให้ออกไปแล้ว
เอ่อขณะนี้คนใหม่ไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วคราวนี้พอดีการเก็บก็สะสมมาบางทีก็เก็บไปแล้วก็ไปใช้เองแล้วก็ว่าเก็บไม่ได้เงี้ย
อืม ทีนี้
อันอันอันนี้อันนี้ผมไม่ได้ไปกล่าวหาเขานะครับเท่าที่เคยสัมผัสที่เจอมาเองครับ
ครับ
ไม่ใช่ความผิดของเรา
เออ
ถูกไหมคุณผู้ชมเทศบาลบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเอาจ่ายแหละ
จริง
ขอผ่อนจ่าย
ครับ
ผ่อนจ่ายก็ได้เพื่อจะให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วยเหลือชาวบ้านหน่อย
เออ เออ
มาเรียกเก็บสองปีบินเดียวอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
คืออ่ะจริงๆตามหลักก็คือใช้น้ำใช้ไฟก็ต้องจ่าย
ถูกต้อง
ก็ต้องจ่ายคืน แต่ว่าคุณจะมารวบยอดเก็บทีเดียวสองปีแบบนี้ก้อนมันใหญ่ไง
สองปีก็ทยอยทยอยผ่อนจ่ายเอาจะได้มีปัญญานะ
เนาะอ่ะก็ขอความเห็นใจกับชาวบ้านด้วยอ่ะ
ครับ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว วันนิวส์ นะครับเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ วันนิวส์ ครับ